ถ้าคุณลงทุนทองคำแต่ไม่ดูคลิปนี้ คุณอาจจะกำลังพลาดอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำนั่นเองนะครับต้องบอกว่าสถานการณ์ล่าสุดในคลิปก่อนนี้ผมได้พูดเกี่ยวกับสถานะของทองคำนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับราคาทองคำดีดเหนือ 1,900 แบบแรงๆขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะครับผมแต่แน่นอนครับในจุดปัจจุบันนี้บางคนอาจจะตัดสินใจกระโดดเข้าไปลงทุนเลยก็เป็นไปได้แต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณไม่ดูคลิปนี้แล้วคุณกระโดดเข้าไปลงทุนในทองคำเลยคุณอาจจะพลาดอยู่ก็เป็นไปได้ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาแชร์และแบ่งปันในมุมมองส่วนตัวที่ผมมองเห็นในทองคำวันนี้กันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ครับอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับถ้าคุณไม่อยากจะพลาดในการติดตามคอนเทนต์ดีๆในช่องนี้นะครับกดกระดิ่งรอเอาไว้ได้เลยนะครับผมและข่าวดีอย่างหนึ่งนะครับว่าล่าสุดนี้นะครับผมได้มีโอกาสสอนคลาสสดที่มีชื่อว่าเปลี่ยนหลักพันสู่หลักล้านด้วยทองคำนะครับหรือ gold investing นะครับซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายคนที่เป็นมือใหม่กระโดดกันเข้ามานะในคลาสที่ผมสอนนะครับและแน่นอนที่สุดครับพวกเขาจากเดิมที่ไม่มีความรู้ใดๆเลยโดยเขาเริ่มใช้เงินทุนเพียงแค่หลักพันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เริ่มทำกำไรบางวันก็ 2% บ้างบางวันก็ 5% เกิดขึ้นบางวัน 10% เกิดขึ้นบางคนเนี่ยซัดกันไป 50% หรือ 80% เลยก็มีนะครับซึ่งสิ่งนี้มันอาจจะฟลุกแต่คำถามสำคัญคือใครมานั่งสนใจล่ะครับว่ามันจะฟลุกจริงหรือเปล่าและแน่นอนที่สุดครับผมอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการ making money หรือว่าการทำเงินในแบบฉบับของคุณโดยที่คุณอาจจะไม่ได้มีความรู้ใดๆเลยเกี่ยวกับทองคำซึ่งในคลาสที่ผมพูดถึงนี้นะครับจะสอนทั้งเกี่ยวกับเรื่องของการทำเงินนะครับแล้วก็สอนเกี่ยวกับการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมดังนั้นผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจคลาสนี้สามารถเข้ามาจอยเรียนรู้ไปด้วยกันได้เลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้คลาสสดได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้อาจจะต้องมาเรียนในคลาสวิดีโอกันนะครับแต่ก็ต้องบอกนะว่าคนที่เรียนคลาสวิดีโอเขาก็สามารถสร้างผลลัพธ์ในแบบคลาสสดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถ้าสนใจจริงๆนะครับทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า GLD นะครับมาเปลี่ยนหลักพันสู่หลักล้านด้วยทองคำจากความสามารถของคุณกันดูนะครับผมและอย่างที่ได้บอกเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะเกี่ยวกับทองคำซึ่งถ้าใครที่กระโดดเข้าไปลงทุนแล้วคุณถูกทางก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดว่ามันผิดทางอยู่แน่นอนครับการที่คุณไม่ได้ดูคลิปนี้คุณอาจจะพลาดอยู่ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์อย่างทองคำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจะแชร์และแบ่งปันต่อจากนี้เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง คุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราลองมาฟังรายละเอียดกันเลย
โอเค ตอนนี้นะผมเปิดกราฟของทองคำกันขึ้นมานะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่ากราฟที่ผมกำลังเปิดในปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นกราฟของ time frame 4 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผม และแน่นอนที่สุดครับหลายต่อหลายคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูกราฟ 4 ชั่วโมงคุณจะเห็นว่านี่ครับแท่งนี้ครับที่ยาวๆตรงนี้มันเป็นช่วงเวลาประมาณ1ทุ่มถึง3ทุ่มนะครับที่เรียกได้ว่าราคาของทองคำเนี่ยโอ้โหพุ่งยาวๆเลยนะครับจาก 1920 นะครับดีดขึ้นไปประมาณ 1938 ก็คือขึ้นไปประมาณ 18 จุดกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับใครต่อใครหลายคนด้วยครับที่เขาอาจจะทำกำไรเกิดขึ้นได้ด้วย เช่นเดียวกันไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่มาเรียนคลาส gold investing กับผมด้วย เขาก็ออกออเดอร์แล้วก็ทำกำไรจากแท่งนี้ได้ด้วย เหมือนกันนะครับผม แต่หัวใจที่สำคัญที่ผมบอกว่าถ้าเกิดคุณกระโดดเข้าไปลงทุน แล้วคุณอาจจะมีออเดอร์ค้างอยู่ หรือคุณอาจจะลงทุนโดยที่ไม่ได้ดูคลิปนี้มาก่อนเนี่ยไม่แน่นะคุณอาจจะเป็นหนึ่งคนที่พลาดอยู่ก็เป็นไปได้ เพราะอะไรนะหรอครับ เพราะว่านี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะ ผมอยากให้คุณสังเกตเส้นตัว parallel trend line ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณดูดีๆในส่วนของ parallel trend line ที่ผมกำลังตีอยู่ในตอนนี้นะ มันจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยใน time frame 4 ชั่วโมงยังถูกมองว่าเป็น ต้องบอกว่ามันยังถูกมองเป็นขาลงเกิดขึ้นอยู่นะครับ แม้ไอ้แท่งยาวๆตรงนี้จะพาให้ดีดขึ้นก็เถอะนะครับ แต่หัวใจที่สำคัญจริง ๆ แล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันร่วงลงมาครับนี่ครับขาลงนะครับ เกิดการชนแนวรับตรงนี้นะครับ แล้วก็พยายามนะครับดีดตัวขึ้นไปครับ แต่สุดท้ายมันไม่ผ่านเส้นตรงกลางตรงนี้เนาะแล้วก็ร่วงลงมาต่อนะครับ มาชนแนวรับตรงนี้ ดีดขึ้นไปครับฝ่าทะลุเส้นตรงกลางตรงนี้ไปได้นะครับ ไปชนแนวต้านด้านบนนะครับ แล้วก็ร่วงลงมานะครับ มาอยู่บริเวณแถวๆเส้นตรงกลางตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมอยากจะบอกว่าไอ้ช่วงเส้นตรงนี้ที่มันร่วงลงมาแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปตรงนี้นะ ถ้าคุณสังเกตดีๆ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนแนวรับที่เกิดขึ้น แล้วก็มาชนหลาย ๆ ครั้งเนาะเนี่ยครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นแนวที่ก็ค่อนข้างมีนัยสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ มันก็เลยไม่แปลกครับที่อ๋อเราจะเห็นว่าตรงนี้มันเลยชนล่าสุดแล้วก็เด้งตัวขึ้นไปได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือ แล้วการที่มันจะเด้งตัวขึ้นไปเนี่ยแล้วกลับตัวเป็นขาขึ้นได้เนี่ยผมต้องบอกก่อน มันต้องสามารถฝ่าทะลุแนว parallel trend line ที่เป็นแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปให้ได้ก่อน นี่คือ step แรกนะครับที่มีความสำคัญอย่างมาก step ที่ 2 ที่มีความสำคัญไม่แพ้กันคือบริเวณแนวต้านตรงนี้ครับที่ผมตีเป็นเส้นประตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โหมันมีการมาชนแถวๆนี้บ่อยหรือถี่มากๆ หรือทดสอบโซนประมาณนี้ถี่มากๆพูดง่ายๆครับ step แรกในมุมมองส่วนตัวของผมคือถ้าราคาของทองคำดีดทะลุเส้นแนวต้านนี้ขึ้นไปได้อยู่ที่ประมาณแถวๆ 1940 1950 แถวๆนี้ ถ้าฝ่าไปได้ คุณก็จะมาเจอแนวตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งแนวตรงนี้เนี่ยจะอยู่แถวๆประมาณ 1980 1990 ต้องฝ่าไปให้ได้ครับ ทองคำถึงจะมีโอกาสดีดตัวเป็นขาขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าฝ่าไม่ได้แน่นอนครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็ต้องอดทนยอมรับผลตรงนี้กันไปนะครับกับความอึดอัดที่เกิดขึ้น และยิ่งไปกว่านั้นครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณก็จะพบเจอครับว่าพอผมเปิด time frame day เนี่ย ใช่ครับ time frame day ตรงนี้เราตี parallel trend line ล้อนะครับ เส้นประตรงนี้ก็ล้อกับ time frame 4 ชั่วโมง ถ้าเราดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าดูเหมือนว่าทองคำตอนนี้นะตอนนี้นะหลังจากที่มันมาชนแถวๆตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งเป็นกรอบตรงนี้อยู่เนาะก็มีความเป็นไปได้นะครับว่ามันอาจจะออก sideway สักพักหนึ่ง อันนี้ก็ไม่มีใครรู้ได้นะว่าอนาคตจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าเกิดมันออก sideway จริงๆเนี่ยก็ต้องดูนะว่า sideway ตรงนี้จะฝ่าแนวนี้ step แรกได้หรือเปล่า step ที่ 2 คือฝ่าแนวตรงนี้ที่เป็นเส้นประข้างบนนี้ไปได้หรือเปล่า แต่หัวใจที่สำคัญคือถ้าคุณยังไม่เห็นการยก low เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่เห็น pattern ของทฤษฎีดาวเกิดขึ้น ผมก็จะบอกคุณว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นขาขึ้นก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นใครที่ออกออเดอร์กันเอาไว้ก็ระมัดระวังตัวกันเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ถ้าใครที่เล่นสั้นนะครับ อย่าลืมนะครับตั้งจุด stop loss ของคุณกันเอาไว้ให้ดีนะครับ อย่าพลาดโดยเด็ดขาดนะครับผม
มาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่ผมได้แชร์และแบ่งปันกันไปนะว่าในมุมมองส่วนตัวของผมเกี่ยวกับทองคำเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีกลยุทธ์ในการเล่นสั้น คุณก็ต้องกำหนดกลยุทธ์ของคุณอย่างชัดเจน ถ้าคุณมีกลยุทธ์ในการลงทุนระยะยาวแน่นอนที่สุดครับก็อาจจะต้องอดทนแล้วก็ติดตามมอนิเตอร์กันต่อไปว่าทองคำจะสามารถผ่านจุดที่ผมพูดถึงไปได้กันหรือเปล่านะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับยึดตามกลยุทธ์ของคุณเป็นหลักเอาไว้นะครับผมและถ้าใครนะครับที่คุณคิดว่าคุณดูคลิปนี้ คุณชื่นชอบคลิปนี้หรือรู้สึกว่าคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมนะครับผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและแน่นอนที่สุดถ้าใครนะครับที่คุณฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าบางอย่างคุณอาจจะยังไม่รู้เรื่องบางอย่างคุณอาจจะยังไม่ get ทั้งหมดหรือบางอย่างคุณอาจจะ get อยู่แล้วแต่คุณอยากจะทำให้มันดีขึ้นสำหรับการลงทุนในทองคำสำหรับตัวคุณเองนะครับคุณสามารถเข้ามาจอยในคลาสเปลี่ยนหลักพันสู่หลักล้านด้วยทองคำ Gold Investing กันได้เลยนะครับถ้าสนใจก็ทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE ที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับพิมพ์ GLD กันเข้ามาก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่เชื่อผมเถอะครับว่าเงินจะมีความสำคัญทุกครั้งเสมอเมื่อคุณจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับและยิ่งไปกว่านั้นการที่คุณมีเงินครับสิ่งนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้มันดีขึ้นได้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนในครอบครัวของคุณให้ดีขึ้นได้สามารถทำให้ชีวิตของคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรัก
ดีขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็อยากฝากตรงนี้กันเอาไว้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนในที่นี้มาก ๆ เลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบ ยังไงฝากแชร์คลิปคลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะครับ แล้วมีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม